จ้าพี่น้องมาเด้อจ้ากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้าเด้อลาบเป็ด เตรียมการเตรียมงานสถานที่ หมู่ที่15เฮา งาน หลวงปู่มรณภาพวันที่11ประชุมเพลิง พี่น้องหลายหลายจ้ามาเฮ็ดการงานซอยกันกางเต็นท์มาจัดสถานที่ไว้ หลาย แซ่บบ่พ่อใหญ่แซ่บบ่
นั่นแม่เจ้า
เออฝากอยู่จ้า เออแซ่บแซ่บเพิ่น กินหลายๆเด้อจ้ากินหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อกินมื้อกันดอก
ได้หัวแล้วได้ผู้ไหน อาจจะมัวได้ผัว จนเราผัวสิ
ตาหัวแซ่บบ่กินข้าวอ่ะ
แซ่บอยู่
เอ้ย
จังซี่เลย
เออเพิ่น สดน้ำเด้อแซ่บแซ่บน้ำซุปน้ำซุปต้มเป็ดต้มเป็ดพะนะพี่น้อง
ขอบคุณแม่ครัวเด้อ
ขอบคุณแม่ครัวหลาย
ขอบคุณหลาย
พี่น้องป้องปายหลายคนมาจัดสถานที่เตรียมการเตรียมงานวันที่11ประชุมเพลิงหลวงปู่บัดบ้านคุยโพได้อจ้าจ้ะ
เชิญเชิญเชิญทั่วประเทศเลย
เดินวัดกะกว้างนี่ดีจ้ะพี่น้องเพิ่นเต้นบักหลายมุมหลายแก่เพิ่น เดินศาลาวัดเฮา กางเต็นท์หัวกันได้100กว่าเต็นท์เพิ่น โรงทานก็สิหลายเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะหลาย ใส่หินบดหิน กุกอย่างดีจ้ะเดินวัด